26
มีความฝันแล้วเสร็จก็ต้องมีเป้าหมาย
ไม่อันนั้นอะขวัญพาวันมากกว่า
อันนี้เรื่องเหมือน
ไหมคะ
ฮะ
ไอ้ก้าวไม่เคยบอก
อืม ได้ก็เราทำแล้วเราชอบอ่ะ
สวยงามเรากำลังจะไปเที่ยวกันข้าวงามมากเลยค่ะ ไม่ใช่แต่อีสานข้าวงามนะภาคกลางข้าวเขาก็งาม เขียวขจีไปหมดเลย ไปเที่ยวกันจ้าหนทางข้างหน้ายังไกลดูนะคะ
ตอนนี้ยังมีแรงไปได้ก็ไปเถอะ
หนทางข้างหน้ายัง
ติดที่ว่า ตอนนั้นแหละมันก็จะถึงมันก็จะเข้าสู่ยุคสังคมโซเชียลไงโซเชียลเต็มตัวเลยแหละ
ข้างทางก็จะ
ทุกวันนี้มันก็
หมายเลข 4002
ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ ทางนี้ขาข้างทาง
นอกเหนืออะไรนะที่เมื่อก่อนเด็กมันชอบพูดกัน
จะมีวิวสวยๆ
โตขึ้นอยากเป็นอะไร
รักแรก
ที่ทำ
ที่ว่าเรา โตขึ้นอยากเป็นอะไรใช่ไหม ในอนาคตอีก5 ถึง 10 ปีข้างหน้าแก้มก็จะอายุ20มีเป้าหมายแล้วก็ต้องทำลงมือทำครับ ถึงบอกแล้วเมื่อวานก่อนมั้งพ่อนั่ง
นาปรังอย่างเดียว ก็ทำปีหนึ่ง4 ครั้งที่ปทุม ทำนากัน4 ครั้งปีหนึ่ง4 ครั้ง แค่นี้นะคะพอถึงที่น้ำตกแล้วจะถ่ายให้ดูใหม่ค่ะสวัสดีค่ะวันนี้มันร้อน
3026 อีก2 กิโลเมตร
เอาของเก่าไปขายก่อนค่อยออกแล้วครับไหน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 เอา สวัสดีค่ะ บังบาลหู นี่ไงหนองเสือเห็นเสือไหมคะ <laughs> อาปากกว้างเลย นาปรังอย่างเดียว ก็ทำปีหนึ่ง4 ครั้งที่ปทุม ทำนากัน4 ครั้งปีหนึ่ง4 ครั้ง ปีละ4 ครั้ง
อีก 400 เมตรเลี้ยวซ้ายเข้าสู่ทางหลวงชนบทปทุมธานี
3 ถึง 4 ครั้ง
3026
สองข้างทาง มีแต่ไร่แต่นา มีบ่อปลาด้วย นี่ก็เป็นหนทาง มาถึงหนองเสือแล้วจ้าหนองเสือ อันนี้หนองเสือ
เลี้ยวซ้ายเข้า
ไกลเด็กน้อยตาหวานจะไปเที่ยวที่ไหนกันเอ่ย
อีก 600 เมตร เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนหมายเลข 4002
ขาข้างทาง
นอกเหนืออะไรนะที่เมื่อก่อนเด็กมันชอบพูดกัน
จะมีวิวสวยๆ
โตขึ้นอยากเป็นอะไร
รักแรก
ไหมคะข้างทาง
นอกเหนืออะไรนะที่เมื่อก่อนเด็กมันชอบพูดกัน
จะมีวิวสวยๆ
โตขึ้นอยากเป็นอะไร ได้หมดทุกอย่างมันเป็นอาชีพ
รถไอติม
ฮัลโหลก่อนฮัลโหลกล้องก่อน
ฮัลโหลสิเด็กน้อย เอาไม่ต้อง ไปพี่น้องไป
ขับต่อไปบนทางหลวงชนบทปทุมธานี
เดี๋ยวประมาณนี้นะคะ
ก็เชี่ยวอยู่แล้ว แล้ววิธีการทำงานรูปแบบการทำงานใหม่ๆช่องทางรายได้ไม่ใช่ที่พูดผิดช่องทางอาชีพมันก็จะเกิดอาชีพใหม่ๆขึ้น
ประมาณนี้นะ ก็จะประมาณนี้นะคะ การเดินทางไปเที่ยวของเรา ดูสิข้างทางมีแต่ไร่นา เอกซ้าย สวยจริงๆไร่นาข้าวกำลังเขียวขจีเลยค่ะ ข้าวกำลังสวยงามเหมือนกันเลยกับอีสาน ตรงนี้
026
แล้วครับไหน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 เอา สวัสดีค่ะนาปรังอย่างเดียว ก็ทำปีหนึ่ง4 ครั้งที่ปทุม ทำนากัน4 ครั้งปีหนึ่ง4 ครั้ง
ได้หมดทุกอย่างมันเป็นอาชีพ
รถไอติมขาข้างทาง
นอกเหนืออะไรนะที่เมื่อก่อนเด็กมันชอบพูดกัน
จะมีวิวสวยๆ
โตขึ้นอยากเป็นอะไร ก็เชี่ยวอยู่แล้ว
ประมาณนี้นะคะ
แล้ววิธีการทำงานรูปแบบการทำงานใหม่ๆช่องทางรายได้ไม่ใช่ที่พูดผิดช่องทางอาชีพมันก็จะเกิดอาชีพใหม่ๆขึ้น
ประมาณนี้แล้วครับไหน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 เอา สวัสดีค่ะออกจากบ้านมันก็เลยช้าประมาณนี้แหละค่ะ เห็นไหมจ๊ะ
มันหยุดไม่ช้า
ข้างทางโอ้บ้านหลังนี้สวยอีกไร่นา ทั้ง ไร่นาสวนผสม
เจ็ด
มีทั้งไร่นา มีทั้งข้าว เอกซ้าย
2 ชั่วโมงก็ไปเล่นน้ำตกได้อีกสัก2 ชั่วโมงแล้วเราค่อยเดินทางกลับ <laughs> อาจจะแวะนอนค้างคืนที่นั่นก็ได้นะคืนหนึ่ง มีเป้าหมายแล้วก็ต้องทำลงมือทำครับ ถึงบอกแล้วเมื่อวานก่อนนั่งพ่อนั่งดู
ข้างทาง
ที่ว่าเรา โตขึ้นอยากเป็นอะไรใช่ไหม ในอนาคตอีก 5-10 ปีข้างหน้าแก้มก็จะอายุ20
แค่นี้นะคะพอถึงที่น้ำตกแล้วจะถ่ายให้ดูใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ
3026 อีก2 กิโลเมตร
นี่ก็เป็นหนทาง มาถึงหนองเสือแล้วจ้าหนองเสือ อันนี้หนองเสือ
เลี้ยวซ้ายเข้า 3026 อีก2 กิโลเมตร
แค่นี้นะคะพอถึงที่น้ำตกแล้วจะถ่ายให้ดูใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ ไปพี่น้องไป
ขับต่อไปบนทางหลวงชนบทปทุมธานี
เดี๋ยว ไม่เหมือนแถวภาคอีสานนะแถวภาคอีสานทำ แค่2 ครั้งเอง หรือปีละครั้ง แต่แถวปทุมธานีนี่ทำนานนี้นะคะ
ก็เชี่ยวอยู่แล้ว แล้ววิธีการทำงานรูปแบบการทำงานใหม่ๆช่องทางรายได้ไม่ใช่ที่พูดผิดช่องทางอาชีพมันก็จะเกิดอาชีพใหม่ๆขึ้น
ประมาณนี้นะ ก็จะประมาณนี้นะคะ การเดินทางไปเที่ยวของเรา ดูสิข้างทางมีแต่ไร่นา งาม
ที่ว่าเรา โตขึ้นอยากเป็นอะไรใช่ไหม ในอนาคตอีก 5-10 ปีข้างหน้าแก้มก็จะอายุ20
สวยงามตาม ธรรมชาติเลยธรรมชาติข้างทางสวยมาก
เมื่อกี้ผมสร้างไว้นะแม่ไม่ยอมมาอยู่ก็เลยปล่อยให้ล้าง
โมสวยโลไม่มองไม่เห็นเลยฮัลโหลเด็กน้อยจะได้ไปเที่ยวแล้วค่ะ เด็กน้อยจะไปเที่ยวกันไหนเอ่ย
ไปครับ
ไปกันจ้าไปกัน ที่อำเภอปากช่องมืดมันจะถึงปะเนี่ยเพิ่งจะออกเดินทางกี่โมงวะเนี่ย
ตอนนี้ก็บ่าย 2 โมงก็ใช้เวลาใน
ไป
GPS ก็เลย
อีกไร่นา ทั้ง ไร่นาสวนผสม
เจ็ด
มีทั้งไร่นา มีทั้งข้าววันนี้มันร้อน เอาของเก่าไปขายก่อนค่อยออกปีละ4 ครั้ง
อีก400เมตรเลี้ยวซ้ายเข้าสู่ทางหลวงชนบทปทุมธานี
3 ถึง 4 ครั้ง
3026
มีความฝันแล้วเสร็จก็ต้องมีเป้าหมาย
ไม่อันนั้นอะฝันกลางวันมากกว่า
มากกว่า ข้าวนาปังนาปีไม่มีหรอกที่นี่มีแต่งามจริงๆธรรมชาติ ข้างทาง
คนเรามันต้องมีความฝัน
สวยงาม
คนเรามันต้องมี
อันนี้ก็ฝันกลางวัน
ปีละ4 ครั้ง
อีก400เมตรเลี้ยวซ้ายเข้าสู่ทางหลวงชนบทปทุมธานี
3 ถึง 4 ครั้ง
3026
โลไม่มองไม่เห็นเลยฮัลโหลเด็กน้อยจะได้ไปเที่ยวแล้วค่ะ เด็กน้อยจะไปเที่ยวกันไหนเอ่ย
ไปครับ
ไปกันจ้าไปกัน อ่ะ <laughs> เด็กน้อยตาหวานจะได้ไปเที่ยวแล้วเด็กน้อยตาหวาน
ยา
ข้างทางมันก็จะประมาณนี้แหละเด้อพี่น้องเอ๋ย
เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนน
จอดหน่อยขายอะไรอยากกินไอติมแล้วร้อน ฮัลโหล
ใจเย็นน้อง
เดี๋ยวเพิ่งเลี้ยวนะคะบัง ข้าวนาปังนาปีไม่มีหรอกที่นี่มีแต่ เลี้ยวซ้าย ขาข้างทาง
นอกเหนืออะไรนะที่เมื่อก่อนเด็กมันชอบพูดกัน
จะมีวิวสวยๆแล้วครับไหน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 เอา
โตขึ้นอยากเป็นอะไร
สวัสดีค่ะ ไปพี่น้องไป
ขับต่อไปบนทางหลวงชนบท